แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ พวกเราแซ่บพาซ่าส์วันนี้บอกเลยค่ะ ใครที่เป็นแฟนก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ
ถูกต้องเพราะร้านนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าเป็นสูตรลับกว่า100 ปีตกทอดมาด้วยวิธีการตุ๋นสุนฟืน
เฮ้ยเป็นไงไม่รู้
รู้จักไหม ผมก็ไม่รู้แต่เราไปถามคุณแพมกันดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นวันดีค่ะเพราะทางรายการเราแจกของรางวัลใหม่เป็นเตาอบไฟฟ้าจากสมาร์ทโฮม เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจะบอกว่าสีสันของเขาเนี่ยสวยน่ารักมากๆใครอยากได้นะคะตอนนี้ต้องส่งรายชื่อเข้ามาใหม่เพราะเราจะทำการ clearing รายชื่อเก่านั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะส่วนไทยแซ่บในวันนี้ใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อห้ามพลาดไปทำความรู้จักกับร้านนี้กันเลยค่ะ
เราอยู่กับคุณมนัส จะวรรณะค่ะ เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นปริญญาจังหวัดชลบุรี สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณมนัสครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
เป็นไงฮะลาสังเวียนต่อยมวยมานานหรือยัง
ครับ
คนละมนัสคนละมนัสแหม
ครับ อ๋อคนละมนัสนะฮะขอโทษครับถามก่อนเลยด้วยวิธีตุ๋นซุนฟืนที่ผมกล่าวไปตอนต้นมันคือวิธีอะไรในการตุ๋นเนื้อ
เป็นวิธีการตุ๋นซุนฟืนแบบโบราณนะครับเป็นกรรมวิธีโบราณเราจะใช้ฟืนนะครับในการตุ๋นเคี่ยวน้ำซุปนะครับโดยใช้ระยะเวลาการตุ๋นเนี่ย1
อืม
วันกับอีก1 คืน
โอ้
โห
จึงทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์แตกต่างไม่เหมือนใครครับ
และเห็นบอกว่าเป็นสูตร100 ปี
ใช่ครับเป็นสูตร
เราก็ยังใช้วิธีใช้ฟืนเหมือนเดิมเลย
ใช่ครับคือเราใช้เทคนิคครับใช้เทคนิคการตุ๋นแบบซุนฟืน
อ๋อ อื
อาจจะไม่ 100%แต่ว่าเป็นเทคนิคจากคุณปู่ที่ได้รับการถ่ายทอดมา
ม ตกทอดมาถึงรุ่นพี่นี่เอง
ถ้า ผมถามถึงความแตกต่างได้ไหมฮะแล้วถ้าใช้แก๊สมันจะต่างกับการใช้ฟืนยังไง
ปกติใช้แก๊สกับใช้ฟืนนะครับคือแก๊สเนี่ยด้วยความร้อนนะครับกับฟืนเนี่ยฟืนมันจะค่อยๆนวดงวดลงไปเรื่อยๆ
อ๋อครับผม
ครับ
มันก็เพราะฉะนั้นมันจะความร้อน
คือค่อยๆ
ใช่ใช่
มันก็จะมีระอุอยู่ตลอดเวลา
ครับผมใช่ครับ
แล้วก็กลิ่นความหอมด้วยต่างๆด้วยอาจจะทำให้รสชาติมันดียิ่งขึ้น
อ๋อ
ถูกต้องครับ
ดังนั้นที่ร้านถ้าเราไปเนี่ยนะครับมีอะไรบ้าง
ของเราก็จะเป็นตัว เกาเหลาหม้อไฟนะครับ
อื้อฮื
อ่า
อันนี้คือไปต้องทานเลย
อ
ครับต้องทานครับเกาเหลาหม้อไฟนะครับ
มีอะไรในนั้นบ้างครับ
ก็จะมี สามชั้นนะครับเนื้อสามชั้นเนื้อน่องลายนะครับลูกชิ้น
ค่ะ
ครับ
เนื้อสดริ้วนะครับหลัก
นี่คือเราใส่ได้ทุกอย่างอ่ะเราอยากทานอะไรเราก็สั่งตามนั้นได้
ๆครับผม ได้ครับ
ป๊อปปี้ชิมแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้เนี่ยจริงๆแล้วผมเนี่ยจะตัดใจไม่ชิมเนื้อแต่ไม่ได้ฮะเห็นแล้วต้องชอบพอผมทานเข้าไปเมื่อกี้ทานเนื้อน่องลายกับเนื้อสดเข้าไปโหคุณมันนุ่มมากแล้วความหอมของตัวเนื้อเนี่ยผมว่ามัน มีทั้งไขมันมีทั้งความแน่นของเนื้อมันแทรกซึมเข้าไปในลิ้นแล้วมันรู้สึกแบบ
อื ม
เนี่ยกินแล้วหยุดกินไม่ได้
อ่ะ
อร่อยมาก
งั้นพี่ต้องบอกถึงรสชาติของน้ำซุปก่อนที่เขาใช้เทคนิคตุ๋นซุนฟืนเนี่ยแหละ
อืม
คือมันทำให้น้ำซุปเขาว่ามันหอมมากถ้ายืนอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมจะได้กลิ่นตลอดเวลาว่าแบบมันหอมเนื้อจริงๆแล้วตัวน้ำซุปก็จะมีรสชาติหวานๆเค็มๆอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
ครับ
นี่
โอ้โหแต่ว่าจริงๆนะผมมาเมื่อกี้ไม่ได้ทานคู่กับน้ำจิ้มเห็นว่าน้ำจิ้มเนี่ยมันดูแบบ
โอ้เขามีน้ำจิ้ม
หลากหลายมากเลยอะมันมีน้ำจิ้มอะไรที่ต้องกินคู่กันฮะ
จริงๆจะมีตัวเป็นพริกดองนะครับโดยที่เราใช้พริกขี้หนูสวนดองกับหัวน้ำส้มแท้นะครับก็ระยะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
เวลาการดองอย่างน้อย1ปีนะครับ
ฮะ
อ่า
ฮะ
ดอง1 ปี
ถูกต้องครับก็คือยิ่งดองนานยิ่งอร่อยครับ
อ๋อ
อันนี้ ผมจะเต้นด้วยเลยนะฮะมีโทรศัพท์เข้านะฮะนี่ขนาดว่า
<laughs> อันนี้
ยังไม่ได้บอกว่าร้านไหนนะเนี่ยนี่คนโทรมาแล้วเนี่ย
เนี่ย เบอร์ขึ้นแล้วไงแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมดูก่อนเดี๋ยวค่อยโทรมาแต่ตอนนี้นอกจากที่เป็นเมนูนี้แล้วเห็นว่ามีตรงนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นหม้อไฟเหมือนกันแต่สั่ง
เออ ถูกต้องฮะ
ใช่ครับ
ได้แต่ลูกชิ้นเลย
ครับผมก็เป็นลูกชิ้นครับ
อืม
ลูกชิ้นเราเด็ดยังไงคะพี่
ก็คือลูกชิ้นเราก็มีความเด้งนะครับมีความดึงก็เป็นมีทั้งลูกชิ้นเนื้อและลูกชิ้นเอ็นนะครับ
อืม อ๋
ครับ
แล้วก็จะมีตัวเป็นลวกจิ้มนะครับเนื้อ
อ
ลวกจิ้มข้างหน้าแบบนี้
ครับผมก็เป็น
ลูกจิ้มก็คือเลือกเอาอยากทานส่วนไหน
ได้ครับเนื้อรวมลวกจิ้มหรือจะเอ็นลวกจิ้ม
อ๋อ
อ่า
สามชั้นลวกจิ้มลูกชิ้นลวกจิ้มเลือกได้ตามชอบเลยครับ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่ชอบส่วนไหนและแน่นอนว่าร้านเขาชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมีสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดาก็ได้
ได้ครับ
อืม
เราใส่อะไรยังไงได้บ้างคะพี่แนะนำหน่อยก๋วยเตี๋ยว
ผม ก็เลือกได้ตามชอบเลยครับผมก็คือใส่อะไรก็ได้ก็เส้นเล็กเส้นใหญ่วุ้นเส้นหมี่เหลืองหมี่ขาวมาม่าไวๆครับ
มีเส้นอะไรบ้างฮะ
โอ้โห
อื้อหือ
เส้นให้เลือกเยอะ
ครับผม
ครบเลย มีแบบเส้นเตี๋ยวลุยสวนไหมฮะ
อืม <chuckles>
ไม่มีนะฮะก็ยังโทรมาอยู่นะฮะยังมีคนโทรมาอยู่ตอนนี้นะฮะแสดงว่าเขารีบร้อน
<laughs> ไม่มีครับไม่
อ่าเออ
อยากสั่งกินแล้วไง แต่ใจเย็นฮะแต่ว่าเมนูอันนี้เกี่ยวกับเส้น
ครับผม
คือก็ทานได้แล้วถ้าแบบผมชอบทานข้าวล่ะ
ครับผม
อืม
มีเมนูข้าวไหม
ก็จะมีตัวข้าวหน้าเนื้อครับหรือข้าวเนื้อตุ๋นนะครับ
อืม
ทานคู่กับตัวน้ำจิ้มของทางร้านนะครับ
อืม เหมือนเป็นรสแบบน้ำจิ้มแจ่วอะไรอย่างนั้น
ครับ
ใช่ครับประมาณแต่ว่าเราจะใช้ตัวพิเศษของเราเราจะใช้ตัวพริกน้ำส้มของเรามาทำตัวน้ำจิ้ม
ไหมคะอือหือ
อืม
อืม
อืมบางที
และ แหมแหมอยากทานใช่ไหม
อยากทาน
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปที่ร้านบางคนบอกว่าอยากทานแบบอย่างอื่นบ้างมีอย่างอื่นด้วยไหมคะที่ไม่ใช่เนื้อ
อืม
ของเราจริงๆมีตัวก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสดไข่ยางมะตูมด้วยที่ร้านนะครับแล้วก็จะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
มีเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวอาหารทานเล่นก็จะเป็นตัว สะเต๊ะครับหมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะเห็นหมูสะเต๊ะอันนี้บอกเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูสีเนี่ยมันจะแบบแตกต่างจากที่เราเคยทานนะเพราะ
ครับผม
อืม
ว่าจริงๆแล้วร้านนี้เขาโดดเด่นที่แบบมันจะมีความใส่แบบเครื่องเทศของเขาไปเป็นผงกะหรี่ใช่ไหมคะ
สมุนไพรครับ ใช่ครับผม
โอ้มันจะหอมผงกะหรี่แบบชัดมากๆอืม
ใช่คือเมื่อกี้ผมมีโอกาสทานแล้ว
อืม
รู้สึกว่าอร่อยจริงๆเพราะกลิ่นของเขาเนี่ยมันชัด
เนาะ จ้ะ
แต่คืออันเนี้ยมันเป็นเหมือนอาหารที่ทานที่ร้านถ้าไปที่ร้านก็จะได้ทานกันแต่
อืม
ครับผม
ว่าสำหรับคนที่ไม่สะดวกมาล่ะ
ครับ
อยากสั่งดิลิเวอรี่หรือแบบเป็นอะไรที่ทำใส่น้ำร้อนเทกินง่ายๆนะมีไหมฮะ
โอ้
มีครับผมมีครับ
ได้ไหม ได้เหรอคะ
อ้อ
ของเราเป็นตัว ฮอตคัพครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นพร้อมทานนะครับ
ค่ะ
อ
โอ
ตัวนี้สามารถเติมน้ำธรรมดาได้เลยนะครับ
ืม้
แล้วอย่างนี้รสชาติมันจะเหมือนเราไปทานที่ร้านที่ชลบุรีไหมพี่
เติม ใช่
รสชาติเหมือนกันครับเพราะเราใช้ตัวหัวน้ำซุปตัวเดียวกันในการทำ นะครับ
หัวน้ำซุป
อืม
ใช่ครับ
อันนี้คือหัวใจของเขาเลยเพราะฉะนั้นรสชาติทำเองที่บ้านหรือว่าไปทานที่ร้านก็จะเหมือนกันเป๊ะไม่ต้อง
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โฮ
ห่วง
เรียกว่าอันนี้ไม่ต้องง้อไฟแล้วก็ไม่ต้องง้อแฟนให้ทำด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ทำเองง่ายๆเลยเทน้ำธรรมดาไม่ต้องเป็นน้ำร้อนก็ได้ทำให้มันร้อนขึ้นมาแ
ใช่ครับ
อ
ใช่ครับ
ล้วก็ทานแล้วก็เหมือนทานที่ร้านแบบนี้เห็น
ืม
ต้องครับ
ว่าได้รางวัลเยอะด้วย
ครับผม
นี่กี่รางวัลครับเนี่ยที่ได้มา
ของเรา5รางวัลการันตีระดับประเทศนะครับ
อืม
อื มโห
และอีกหนึ่งอย่างที่ดีมากๆเลยคุณผู้ชมบางท่านเห็นแบบนี้แล้วอุ๊ยอยากจะขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้างจังเลยแต่ว่า
ครับผม
อืม
ไม่ได้มีฝีมือทำยังไงดี
อืม ก็คนที่อยากขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับหรืออยากมีอาชีพเรามีหัวน้ำซุปให้นะครับ
ใช่
ค่ะ
ก็คือหัวน้ำซุป1แกลลอนเราเนี่ยผสมกับน้ำ1ถังขาวคือ20ลิตรนะครับ
ครับ
อืม
แค่นั้นจบเลยนะครับรสชาติออกมาเหมือนที่ร้านเราเลยนะครับ
โอ้ง่ายอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ครับผม
โอ้สำหรับคนแล้วคนที่แบบอย่างที่พี่บอกพี่มนัสบอกแต่เราไม่มีความรู้ในการที่จะลงไปทำมันจริงๆมีคนสอนไหม
ครับ อ่า ไม่มีความรู้เดี๋ยวเราสอนให้ครับก็คือเราสอนให้ฟรีครับผม
สอนด้วย
สอนให้ฟรีด้วยเหรอ
โอ้โห my god
ใช่ครับ
ต้องทำยังไงบ้างคะพี่
ก็คือถ้าแฟนรายการแซ่บพาซ่าเนี่ยคือ ให้ติดต่อมานะครับเราจะให้ฟรีเลย10ชุดนะครับ
อืม
แต่ต้องขอเป็นท่านที่
ที่
มีความตั้งใจจริงอยากจะขายก๋วยเตี๋ยวจริงๆที่เขาอยากจะให้เนาะ10 ท่าน
ครับ ใช่ครับ อยากมีธุรกิจจริงๆอยากมีอาชีพครับ
ที่อยากมีอาชีพ เออ
นี่ก็ไปอุดหนุนกันเยอะแต่บอก location เราหน่อยถ้าเกิดจะไปทานที่ร้านอยู่ที่ไหนครับ
ของเราอยู่จังหวัดชลบุรีนะครับอำเภอศรีราชานะครับ ซอยเขาดิน24ก่อนถึง ตัวสวนเสือนะครับ
ครับ
ร้านอยู่หลังเซเว่นครับ
เปิดทุกวันเลยไหมคะพี่
เปิด5วันครับผม
ค่ะ
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ครับผม
อ่าโอเคคุณ
ครับ
เรียกได้ว่าชิลๆเลย
ผู้ชม
ครับ
อยู่ใกล้ๆก็ไปพักเขาเรียกว่าไปทานของอร่อยๆแบบที่ผมทานอย่างนี้นะจริงๆเรื่องของเนื้อนี่ผมพยายามจะลดแล้วขนาดว่าร้องเพลงผมยังไม่ร้องเลยเชื่อป่ะ
อ่า จ้ะ เนื้ออันนั้นเนื้อเพลง
มาดักมุกน้องซะแล้ว <laughs> ไม่รู้น้องก็เล่นอะไรแล้วเหงาเลย
<laughs> อ่ะ จ้ะคุณผู้ชมค่ะใครชอบเนื้อต้องไปทานที่ร้านนี้กันนะคะส่วนวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะพี่
ขอบคุณครับพี่มนัส
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากค่
ครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ และช่วงหน้านะครับของรางวัลดีๆจากสมาร์ทโฮมมารอคุณผู้ชมแล้วพักสักครู่ครับ
ค่ะ
แซ่บ พลาซ่า
มาค่ะ ช่วยกันแซ่บในวันนี้นะคะ จากร้านรัตติยาพรกุนเชียงและอาหารแปรรูปค่ะ
อืม ค่ะ
ร้านนี้ต้องบอกเลยว่าจุดเด่นของเขา เขาใช้วัตถุดิบที่เป็นเนื้อหมูไก่ปลาอะไรพวกนี้เนี่ย
อา
ที่เป็นเกรดพรีเมียมและที่สำคัญคือไม่ผสมแป้ง
ค่ะ อ๋อดีตรงนี้อะเนาะ
ดีตรงนี้เพราะว่าเราจะได้โปรตีนล้วนๆของเขานะคะจะมีให้เลือกหลายแบบเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกุนเชียงปลากุนเชียงหมู
อืม
กุนเชียงไก่นะคะหรือว่าจะเป็นกุนเชียงแบบ
อืม
homemade
หมู
texture จะไม่เหมือนกันเห็นไหม
หมูล้วนใช่ไหมคะ
จะเป็นหมูล้วน
อ๋อ
ไม่มีแป้งไม่มีวัตถุกันเสียเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกน้ำพริกกากหมู เขาบอกว่ามีสมุนไพรอยู่ในนั้นเยอะมาก
อืม อา
ทานเข้าไปปุ๊บนะ บอกเลยว่ารสชาติของเขาเข้มข้นแล้วก็แซ่บมาก
เออ
กินกับข้าวสวยร้อนๆนะโอ้โหบอกเลยว่าฟิน แล้วก็ยังมีหมูหยองค่ะ
ค่ะ
หมูหยองของเขาไม่มัน
อ๋อ
รสชาติดีทานกับข้าวต้มหรือว่า ข้าวสวยแบบนี้คือได้หมดอร่อยแน่นอน
อร่อย จ้ะ
และที่น่าตกใจมากต้องตั้งใจฟังเลยวันนี้ปกติร้านนี้เนี่ยขายทุกอย่างนะกระปุกละ149 แม้แต่กุนเชียงนี้ก็
ค่ะ อา
149แต่วันนี้โปรโมชั่นถ้าบอกว่ามาจากดูจากรายการแซ่บพาซ่าของเราเหลือเพียง79
ค่ะ
บาท
ฮะครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
ครึ่งหนึ่งเลยเขาบอกว่าเป็นวันเกิดเจ้าของร้านเขาเลยแบบว่าใจป้ำ
โอ้โฮ โอ้ โอ้
ฉันแบบ
ได้ถึงเมื่อไรจ๊ะราคานี้
เอาเลย ได้ทั้งเดือนเลยค่ะเดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องรีบเลยเพราะต่อไปจะไม่ใช่ราคานี้แล้วก็ช่วงนี้หมูขึ้นราคาด้วยใครอยากกินของดีๆแบบนี้นะคะโทรมาตอนนี้เลยค่ะ
อ๋อ อืม จ้ะ
0619266662 ต้องรีบเลยนะราคาดีๆแบบนี้เนี่ยเพียงเดือนกุมภาเท่านั้นหลังจากนี้จะไม่ได้ราคานี้แล้วนะคะ
เนาะ เออสั่งกันค่ะ
ต่อไปร้านที่2นี่เลยร้าน Two Dots ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นกางเกงแบบว่าเป็น
นี่เลย
tailor-made ตัดเย็บเอง
อืม ค่ะ
ข้อดีของเขาคืออะไรรู้ไหมสาวที่แบบว่าสะโพกใหญ่หน่อยเนาะ
อา
แล้วเอวเนี่ยอาจจะเล็กบางทีซื้อกางเกงเนี่ยคือมันไม่พอดี
ค่ะ อ๋ออา
เขาเรียกว่าคับสะโพกแต่เอวไม่ได้
อืม
ดิฉันเนี่ยเจอปัญหานี้บ่อยมากแล้วร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าสามารถที่จะตัดเย็บเลือกได้เลยนะคะว่าอยากได้เนื้อผ้าแบบไหน
อืม เลือกได้ตามใจเรา
เลือกได้ตามใจเราแต่ว่าที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะสไตล์ของเขาคือน่ารักใครชอบแบบนี้เนี่ยสามารถเข้าไปดูใน
อ๋อดี
Facebook ได้เลยเห็นไหมคะตรงนี้ของเขาเนี่ยจะมีเป็นกระดุม
อืม อา
สามารถปรับได้ว่าเอวเราประมาณเท่าไหร่ยังไงนะคะหรือถ้าใครใส่พอดีก็แบบนี้ได้เลย
ค่ะ อืม
ตอนนี้บอกเลยว่าวัยรุ่นน่ะกำลังฮิตใส่แบบนี้มากเอาจริงๆไม่ต้องวัยรุ่นก็ได้นะคุณแม่คุณป้าๆก็ใส่ได้เพียงบ่อกเขาค่ะว่าอยากจะได้ไซส์แบบไหนยังไง
ค่ะ ใช มีกระดุม
ของพี่น้ำฝนทางด้านนั้นก็สวยสีน้ำตาลแบบนี้
เนาะ ใช่
ใส่กับเสื้อสีขาวเนาะสวยแล้วจะบอกว่าโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการก็มีอีกเพียงสั่งซื้อนะกางเกง1ชิ้นลดไปเลยอีก100 บาทซื้อ
อา ค่ะ อาคุ้ม
2ลดไปอีก200ซื้อ3ก็ลด300
โอ้ลดตามจำนวนที่ซื้ออะ
ดีงามมากใครสนใจบอกเลยว่าต้องรีบสั่งซื้อเลยนะเพราะว่า
อืม
อย่างแพมอะจะบอกว่าบางทีไปซื้อของแบรนด์เนมอะไรแบบนี้มันไม่มีไซส์เรา
อืม อา
แบบนี้คือมันปรับได้อะแล้วมันน่ารัก
ใช่แล้วดูใส่สบาย
โอ
เหมือนที่แพมบอกคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราสะโพกใหญ่แต่เอวเราเล็กเราก็ปรับูได้เพราะว่าเขามีกระดุมข้างๆให้หลายเม็ดมากเลยค่ะ
้ ถ ก แล้วไปติดข้างหลังเนาะได้หมดเนี่ยมีตั้งหลายไซส์นะคะให้เลือกหรือว่าถ้าใครที่แบบมีแบบของตัวเองไม่ได้อยากได้แบบนี้ก็สามารถที่จะไปคุยกับเจ้าของร้านได้ว่าอยากได้เป็นกาง้เกงขาสั้นกว่านี้ได้เลยหรือว่าจะเป็นเนื้อผ้าที่ไม่ใช่สีแบบนี้ก็ได้
สามารถปรับ อืม ดี อา โอ ค่ะ อ้อ
เพียงบอกเขาไปว่าอยากจะได้แบบไหนเท่านั้นเองค่ะใครสนใจนะคะเบอร์โทรศัพท์ร้านนี้
ค่ะ อืม
0805991123 นะคะจริงๆแล้วเขามีหน้าร้านด้วยนะคะอยู่ที่สยามสแควร์ซอย
ค่ะ
2 สามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ
อืม
อยากได้เลยเนาะเดี๋ยวซื้อกันดีกว่าส่วนวันนี้นะคะหมดเวลาขายของของแพมแล้วนะคะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อยากได้แล้ว จ้ะ
มาครับผมของรางวัลวันนี้จะเป็นของใคร
ลุ้นกันค่ะของรางวัลวันนี้น่ารักมาก
ถูกต้อง
เป็นเตาอบไฟฟ้าที่แบบใครๆก็อยากได้
ใช่ครับ
ผู้โชคดีวันนี้ค่ะคุณชัยยะมรกตรัตนกุลค่ะ
นี่เอาละฮะขอย้ำสักหน่อยละกันเพราะว่ากำลังขึ้นเดือนใหม่แล้วนะฮะในวันพรุ่งนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือรายชื่อตรงนี้ครับเราจะเคลียร์ทั้งหมดเลยเพียงแค่คุณส่งมาใหม่ด้วยวิธีการที่ง่ายมากๆครับสแกน QR code หรือพิมพ์ว่าแซ่บพาซ่าในไลน์นะฮะส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณนะโทรไปแค่รับสายรับของรางวัลไปเลย
ใช่ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วรอนิดนึงเดี๋ยวรอพี่ชัยยะรับสาย
ถูกต้อง ใช่ฮะระหว่างนี้นะขอโปรโมทละครหน่อยแล้วกันนะครับผมสร้อยสบันงานะครับตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ฮัลโหลครับ
กำลังเข้มข้นอ้าวรับสายแล้ว
รับสายแล้วเดี๋ยวคุยกับพี่ชัยยะก่อนสวัสดีค่ะโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดชุมพรครับ
ชุมพรโอ้ทางใต้
โอ้
ครับ
เลย
อยู่ใต้เลย
ส่งชื่อมาใช่ไหมจ๊ะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้ส่งชื่อมาแบบนี้ก็รับไปเลยค่ะเตาอบไฟฟ้าจากสมาร์ทโฮ
เย
ม
ครับ
้
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ส่งมากี่ครั้งนะครับเนี่ย
หลายครั้งแล้วครับ
หลายครั้งแล้วด้วยดูรายการอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้
ตอนนี้หลานเรียนออนไลน์อยู่ครับ
อ๋อเรียนออนไลน์
อ๋อเรียนออนไลน์ฮะทำไมยังเรียนอยู่ล่ะครับผม
ครับ หลานเรียนออนไลน์อยู่
อ๋อ
อ๋อหลาน
ช่วยหลานอยู่เพราะว่าหลานเรียนออนไลน์
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็อย่างนี้แหละค่ะเป็นแฟนเราถึงแม้ว่าช่วยหลานเรียนออนไลน์อยู่ก็ได้รับของรางวัลง่ายๆเลย
ครับ
ถูกต้อง
ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ครับขอบ ครับขอบ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะพี่สวัสดีค่
ขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี
ะ
สวัสดีครับพี่ฝนรู้
ครับ
น่ารัก
ไหมว่า3วันนี้เรื่องเกี่ยวกับตรุษจีนเนี่ยวันแรกเขาบอกเป็นวันจ่าย
จ้ะ
วันที่2เนี่ยเป็นวันไหว้วันนี้
วันนี้
แล้ววันพรุ่งนี้ก็คือวันเที่ยวพี่รู้ไหม3วันที่ผ่านมาผมจ่ายล้วนๆก็จ่ายอย่างเดียวเลยไงไม่มีเข้าเลยงงมาก
ทำไมอ่ะ พร้อมจะจ่ายพี่ด้วยไหม
เอาอันนี้พักไปก่อนนะฮะ
<laughs> นึกว่าพร้อมจะจ่ายด้วย
เอาล่ะแต่ยิ่งอย่างที่บอกนะครับผมว่าวันนี้นะครับละครต้องติดตามนะครับไซโศกบ่ายนี้ติดตามชมกันเลยและที่ผม
หลังจากจบรายการเรานี่แหละ
ถูกต้องและที่ผมบอกไปนะก่อนหน้านี้อย่าลืมติดตามนะครับสร้อยสบันงาครับผมตอน สองทุ่มครึ่ง คุณนายณภัทรกับคุณใบเฟิร์นพิชนกตอนนี้นี่นางเอกเข้าไปอยู่ในวังแล้วนะ
ใช่ โอ้เข้มข้นเข้มข้นแล้วบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ส่งรายชื่อเข้ามาย้ำเลยค่ะว่าต้องส่งนะคะคุณผู้ชมเพราะเดี๋ยวเราจะเคลียร์ตู้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณส่งมาของเดือนที่แล้วเตรียมตัวส่งมาใหม่ได้เลยตอนนี้นะคะ
ครับผม ถูกต้องครับคุณแม่ผมส่งมาแล้ว2ครั้งครั้งแล้วกับครั้งเล่าตอนนี้ยังไม่ได้สักวันแม่ต้องได้นะแม่นะสู้ๆ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าป๊อปปี้เป็นพิธีกรแม่ก็เลยหมดสิทธิ์ไปด้วย
ผมเลยต้องซื้อให้คุณแม่แทน
ใช่จ้ะ
ได้ฮะเป็นลูกกตัญญูเข้าไป
อาจ้ะแต่วันนี้เราหมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พวกเรา
ครับผม แซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า